ทักทายสบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มื้อนี้ก็พาเลาะชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง ห้างไอคอนสยาม อันนี้ก็จะเป็นทัวร์ท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง ทัวร์ท่องเที่ยว ห้างไอคอนสยามมีแต่ชาวต่างชาติเด้อจ้ะทุกคน หลายแฮง มื้อนี้สิพาออกไปชมบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจ้ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทัวร์ท่องเที่ยวมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวห้างไอคอนสยามเด้อจ้ะทุกคน ข้างนอกก็ดูบรรยากาศนะ ฝนคือสิตกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งเนาะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ คือฝนสิตกพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะจ้ะ ร้านอาหารต่างๆ เนาะค่ะเนาะ หลาย ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ จะพาออกข้างนอกเนาะ โอ้ ฝนน่าสิตกพี่น้อง เบิ่งลมแกว่งกวย แกว่งกวย แกว่งกวย บรรยากาศลม สงสัยฝนตกพี่น้อง อ๋อ ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง แม่น แม่นอีหลี ว่าสิพาออกไปชมริมแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ พี่น้อง ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้อง ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดแล้วจ้ะทุกคน มื้อนี้พาออกไปเบิ่งบ่ได้เนาะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ฝนตก กำลังตกลงเม็ดฝอยๆ เลยจ้ะทุกคน น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ก็น้ำขึ้นหลายเนาะพี่น้อง น้ำขึ้นหลาย แต่ก่อนมองออกไปสิบ่เห็นเนาะทุกคน ตอนนี้มองไปก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว อ้าว ฝนตกพี่น้อง โอ้ วิ่ง วิ่ง <laughs> ตอนนี้กำลังฝนตก ว่าสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าล่องเรือเนาะพี่น้อง ล่าสุดก็ไปบ่ได้พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มื้อนี้ก็พาเดินเลาะชมบรรยากาศคือเก่าพี่น้อง มือก็สิสั่นๆ แน่เนาะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นห้างไอคอนสยามเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นตกแต่งสวยงามแฮงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านไอติมเปิดใหม่นะพี่น้อง ร้านไอติม ก็ร้านอาหาร อาหารฝรั่งพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารฝรั่งเนาะ มีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลย ກໍຊິພາຂຶ້ນຊັ້ນ 2 ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຄົນ ຊັ້ນ 2 ຫ້າງໄອຄອນສະຫຍາມນີ້ມັນຈະມີຫຼາຍຊັ້ນເດີທຸກຄົນ ຖ້າຈຳບໍ່ຜິດເນາະ ໜ້າຊິມີເຈັດແປດຊັ້ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຊິພາຂຶ້ນຊັ້ນ 2 ເນາະ ໄປກັນເລີຍ. ມີແຕ່ຮ້ານອາຫານພີ່ນ້ອງ ໄອຄອນສະຫຍາມ ຮ້ານອາຫານຫຼາຍແຮງເລີຍຈ້າທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ພາຂຶ້ນຊັ້ນ 2 ພີ່ນ້ອງ ໄປຊົມບັນຍາກາດຊັ້ນ 2 ກັນເລີຍຄ່ະ. ມື້ນີ້ຝົນຕົກ ຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກເນາະ. ບັນຍາກາດກໍສວຍແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຄືຄົນກໍຫຼາຍຢູ່ເດ້ທຸກຄົນ ມີຄົນຫຼາຍເດ້. ມາມຸມນີ້ຄົນຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ ມາມຸມນີ້ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ. ນີ້ຈະເປັນຊັ້ນ 2 ເດີຈ້າທຸກຄົນ. ວ້າ ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍ. ຂຶ້ນໄປນີ້ກໍຈະເປັນຊັ້ນ 3 ນີ້ຈະເປັນຊັ້ນ 3 ເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຄົນຄືຫຼາຍແຮງເນາະ. ອໍ ມື້ນີ້ຄົນຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ. ເດີນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ເດີນຕໍ່. ມຸມນັ້ນກໍໄປແລ້ວເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ມຸມນັ້ນກໍໄປແລ້ວເນາະ. ເຮົາຈະມາມຸມນີ້ດີກວ່າເນາະ ມາເບິ່ງກັນເລີຍວ່າຄົນຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າ ຊ່ວງນີ້ຄົນຫຼາຍແຮງ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນບ່ອນນັ່ງເນາະ ນັກທ່ອງທ່ຽວມາເວລາຍ່າງຫ້າງເມື່ອຍ ເດີນຫ້າງເມື່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍແວະນັ່ງແວະຊົມເນາະ ແລ້ວກໍແວະນັ່ງຫຼິ້ນໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ເພິ່ນຈະມີໂຕະຕັ່ງນັ່ງເປັນຈຸດ ເປັນຈຸດ ເປັນຈຸດເນາະຄ່ະທຸກຄົນ. ໜ້າຈະມີດາລາມາບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຮະ ทำไมคนเยอะขนาดนี้ ໂອ້ ສົງໄສດາລາມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ
คนที่